ผมคิดว่าสีเนี่ย ผมก็ยังมองไม่ออกเหมือนกันนะว่าสีเขาจะบริหารตรงนี้ให้อเมริกาเนี่ยนะ
อืม
เอ่อหมายความว่าเอ่อไม่สามารถที่จะมาต่อรองอะไรกับจีนได้
อืม
อย่างกับที่ตอนนี้ทำเนี่ย
อืม
คุณชัยคิดว่ามีโอกาสอย่างนั้นไหม
ก็สีคงต้องถอยหนึ่งก้าวแล้วก็บุกอีกหนึ่งก้าวเพราะว่า
อืม
เอ่อต้องยอม เพื่อจะได้ไม่กลายเป็นสงครามใหญ่กว่านี้ แต่ว่าทรัมป์พยายามจะบีบสีให้จัดการกับปูตินนะบอก you อย่าซื้อน้ำมันจากปูติน เพราะว่าถ้า you ซื้อมาจากปูตินเนี่ย you ก็ช่วยสงครามนะ
เออ
you ต้องช่วยระงับสงครามนะแต่ว่าทรัมป์ไม่กล้าเสียงดังเท่าไหร่เรื่องนี้เพราะว่า
อืมอืม
จีนจะบอกว่าเฮ้ยมันคนละประเทศคนละเรื่องกัน อยู่มี
อืม
การอยู่จะมาบอกว่า I ต้องรับผิดชอบสงครามยูเครนได้ยังไง I
<laughs>
I ไม่ได้เป็นคนทำสงคราม I ก็ไม่ได้เกี่ยวข้อง อ่าฉะนั้น สีพยายามที่จะกดดันเวลาอยู่บ้านพูดดังๆแต่มาถึงตัวเจอตัวต่อตัวไม่พูด เรื่องไต้หวันก็ไม่พูดเรื่องไต้หวัน
อืม อืม
อ่าฉะนั้นนี้ต่างก็ต่างรู้ว่าเส้นแดงมาอยู่ตรงไหน